สวัสดีจ้า <laughs> ตอนนี้จักโมงเหรอ <laughs> ว่ามันสิเที่ยงแล้วบ่ 11 โมง 21 นาทีค่ะพี่น้อง นี่วันอังคาร เมื่อวานนี้วันจันทร์เป็นวันหยุดชดเชยเนาะ ก็เลยบ่มีไผเฮ็ดงานเมื่อวานนี้ <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อเริ่มต้นเฮ็ดงานค่ะ วันแรกของอาทิตย์นี้ มื้อนี้ทรงบ่ลมแหมพี่น้อง เบิ่งอันแอปที่เช็คอากาศแหม เขาละว่ามันสิลมเด้ มันสิมาพุ้นล่ะติ บ่ายๆ พุ้นบ่ อันเฮ็ดแซนด์วิช ผัวสิอันมาฮับไปออฟฟิศว่าซั่น ไปก็ไปทำความสะอาดละมั้ง <laughs> ข้อยเป็นพนักงานทำความสะอาดในออฟฟิศนี่ <laughs> เขาบอกให้เช็ดเทิงอัน เช็ดเทิงไอ้ เช็ดไอ้อิหยังเนาะ ขี้ฝุ่นเทิงเครื่องบินที่เขาห้อยไว้นะ <laughs> บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ ค่ะ พอดีมื้อนี้ออฟฟิศเปิดก็เลย แกว่า แต่ว่าแกไปแล้วล่ะแต่มื้อเช้านี่ ข้อยว่าข้อยบ่ทันได้พร้อมมื้อเช้านี่ <laughs> ข้อยหัวกะตื่นเนาะ ปลุกข้อย 8 โมงเช้า แต่ว่าถ้วยทันได้ล้างนะ เดี๋ยวสิโทรเช็คกันแล้วว่าลาวสิมาฮับตอนใด ก็เลยเฮ็ดแซนด์วิชไว้ก่อนค่ะ ถ้าลาวบ่มาง่ายก็สิไปล้างถ้วยก่อน <laughs> แซนด์วิชก็เฮ็ดง่ายๆ หนึ่งดอก บ่ได้ใส่อิหยังมากมาย ของผัวข้อยลาวก็ใส่ซาลามี่เนาะ ซื้อซาลามี่มา แพ็คจั่งซี้เนาะ แล้วก็ใส่ชีส แล้วก็ใส่ชีสกับซาลามี่ซื่อ ลาวก็กินได้แล้ว แต่ว่าข้อยสิเอาสลัดใส่ให้ลาวนำซั้นเด้ ปกติก็สิมีพวกไอ้สลัด พวกไอ้เดรสซิ่งเนาะ แต่ว่าขี้คร้านเฮ็ด เพราะว่าเราต้องห่อนะ ลางเทื่อน้ำมันไหลออก ก็เลยบ่อยากใส่ ก็เลยเฮ็ดแบบ เฮ็ดสลัดใส่จักหน่อย แล้วก็เอาซาลามี่ใส่ ชีสใส่ ส่ำนี้ลาวก็กินแล้วล่ะ ตอนแรกว่าสิใส่บักแตง บัดนี้อัน บักแตงลางเทื่อน้ำมันออกแหม มันเฮ็ดให้อันแซนด์วิชเราเปียก ก็เลยบ่อยากใส่ <laughs> ก็เลยเฮ็ดง่ายๆ เอาแต่สลัด สลัดก็ยังส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ให้ผัวไปซื้อกับข้าวก็ได้มาเทื่อละอย่าง ค่ะสำบายดีกันบ่มื้อนี้ฝนตกบ่ทางบ้านเฮาพายุเข้าได้ข่าวว่าพายุเข้าทั้งจังหวัดเลยติที่มันได้ลูกเห็บลงนั่นแหม พาดบ้านข่อยคือบ่ตก อยากให้มันไปตกอยู่บ้านพุ่นเด้ <laughs> แต่ว่าตกแต่ว่าอย่าลมก็พอ <laughs> ฝนตกยามใดกระถางข่อยแตกเบิด มันลมเนาะเรือนข่อยมันถูกฝนมันถูกลมโดยตรงเลย มันบ่มีแนวบัง สลามีจั่งซี้กินเล่นแซ่บๆค่ะพี่น้องข่อยมักอยู่ <laughs> กินเล่นแซ่บดีเด้ <laughs> เลาว่าสิมารับช่วงอาหารเที่ยงว่าซั้นก็สิบ่ไวๆนี่บ่ <laughs> อั่น เลามารับก็สิบ่ได้ล้างถ้วยกลับมาจั่งสิล้าง ไคอยู่บ่ลมมื้อนี้ดีอยู่ แดดดีพร้อมมื้อนี้ ขอให้อากาศมันเปลี่ยนเป็นอากาศอุ่นขึ้นไวๆ <laughs> เฮ็ดสองอัน ข่อยก็เฮ็ดเพื่อเจ้าของนำล่ะวะ แซนด์วิชก็ได้ เวลาหิวก็กินได้เบิดล่ะ บ่ทันได้เข้าไปในเมืองจักเที่ยอยู่ ไปร้านไทยร้านหยังบ่ทันได้ไป มื้อนั้นผัวข้อยเล่นโป๊กเกอร์ <laughs> เล่นโป๊กเกอร์ได้เงินตั้ง40,000กว่าบาท <laughs> เลาดวงเลาดีดีตั่ว เลาสิมีโชคนำเล่นโป๊กเกอร์เล่นหยังซี้ อั่น ไคอยู่ได้เงินหม้องหั้นก็เลย อั่น ว่าสิจ่ายงวดรถ <laughs> ช่วงไอ้อีสเตอร์นะ กินข้าวนำหมู่นำหยัง เดี๋ยวห่ออันนี้ของผัวข้อย <laughs> ของผัวข้อยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะบ่ได้เฮ็ดแบบประกบกันเป็นอันเดะ แกะ ครึ่งหนึ่งผ่าครึ่งแล้วก็เฮ็ดเป็นสองอัน <laughs> กินบ่คือหมู่ ก็สิห่อพลาสติกห่อเนาะ <laughs> โอ๊ย ร่วง อันขนมปังอันเนี้ย เฮ็ดไข่แซนด์วิชแซ่บๆเด้อพี่น้อง เนี่ย ที่เป็นขนมปังไอ้มีชีสข้างบนนะจ๊ะ เนี่ยแบบเนี้ย เฮ็ดอันไข่ดาวแซนด์วิชแหม แซ่บๆ ข้อยมัก <laughs> นี่ค่ะ ก็แพ็คจั่งซี้ง่ายๆ นั่นก็แกะกินง่ายค่ะ ถ้าเราใส่บักแตงลงไปน้ำมันสิออกเนาะค่ะ แล้วมันก็สิเฮ็ดให้เปียก แซนด์วิชเปียก มันก็บ่เป็นตากิน ข้อยก็เลยเฮ็ดแบบนี้ ถ้าเราไปซื้อเขาอยู่นำอันปั๊มน้ำมันจั่งซี้ อันหนึ่งก็หลายบาทอยู่ <laughs> แล้วเฮ็ดเอาเองดีกว่า เนาะ เนี่ยค่ะ แซนด์วิชง่ายๆ <laughs> จ้า แค่นี้ก่อนนะ ฟ้าวเฮ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เจอกันใหม่ บ๊ายบาย